มาค่ะวันนี้ครัวใบเฟิร์นมากันแล้วค่ะวันนี้ใบเฟิร์นมีเมนูกินเล่นค่ะหรือเราจะเอาไปเป็นกับแกล้มก็ได้ เป็นเมนูเกี๊ยวหมูทอดนะคะวันนี้ทำเกี๊ยวหมูทอดกันค่ะเดี๋ยวเราไปเตรียมวัตถุดิบกันก่อนค่ะ มาค่ะเริ่มกันตอนแรกกับปรุงหมูสกิดก่อนนะคะ ปรุงหมูค่ะปรุงหมูสกิดใส่รสดีค่ะ ใส่น้ำตาลนะ ซอสฝาเขียวนะคะ ใช้หมูบดนะคะแล้วก็ปรุงรส ได้แล้วค่ะ อันนี้ไม่ต้องใช้การปรุงอะไรมากเดี๋ยวเราต้องเอาไปทอดอีก ใส่แผ่นเกี๊ยวเลยค่ะ ใส่หมูเยอะนะคะเดี๋ยวมันจะทอดไม่สุก พับเกี๊ยวเป็นสามเหลี่ยมนะคะ นี่นะคะ หน้าตาเกี๊ยวทอดก็จะประมาณนี้นะ อย่าทำให้มันหน้ามากนะคะเดี๋ยวมันโตหมูมันจะสุกยาก เพราะว่าเกี๊ยวมันจะสุกง่าย หมูหน้าเกินก็ไม่ดีค่ะ ได้แล้วค่ะหน้าตาเกี๊ยวนะเนี่ยค่ะหน้าตาเกี๊ยวที่เราห่อ ใส่หมูไว้แล้วนะคะห่อหมูไว้ใส่หมูไว้แล้ว มาค่ะเดี๋ยวเราจะไปทอดกัน ไม่ต้องใช้กี่อันค่ะวันนี้ใบเฟิร์นจะทำเป็นของกินเล่น เป็นกับแกล้มนะคะ ค่ะเริ่มแรกก็ใส่น้ำมันนะคะ ใส่น้ำมัน ตั้งน้ำมันในเดือดแล้วค่ะ น้ำมันเริ่มร้อนแล้วก็ใส่เกี๊ยวเราลงไปเลยค่ะ ใช้ไฟอ่อนๆนะคะเพราะเกี๊ยวมันจะสุกง่าย ใช้ไฟอ่อนๆนะคะ เพราะว่าเกี๊ยวมันจะสุกง่ายมากเลยค่ะ แล้วเกี๊ยวมันก็จะกรอบเลยค่ะ เกี๊ยวมันเริ่มแดงเริ่มเรื่องเป็นสีทองอะก็ยกขึ้นเลยค่ะ นี่ค่ะเกี๊ยวหมูทอดเลยนะ เสร็จแล้วค่ะวันนี้ เมนูนี้แสนจะง่ายค่ะนี่ค่ะของกินเล่น จะเป็นกับแกล้มก็ได้ เป็นของกินเล่น กินเล่นๆค่ะ แต่วันนี้ใบเฟิร์นทำเป็นกับแกล้มแล้วนะ มาดูกันค่ะว่าวันนี้กับแกล้มนี่จะเป็นกับแกล้มอะไร ใบเฟิร์นจะเอาไปแกล้มกันเลย มาค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าวันนี้ใบเฟิร์นจะเอาไปเป็นกับแกล้มอะไรค่ะเดี๋ยวเราไปชิมกันเลยค่ะ นี่ค่ะอันนี้คือเกี๊ยวทอดแล้วนะคะเกี๊ยวหมูทอดนะคะ อันนี้เฟิร์นเอามาทำเป็นกับแกล้มค่ะเดี๋ยวทุกคนสงสัยว่าใบเฟิร์นกินเหล้าเหรอไม่ใช่ค่ะนี่เลยค่ะใบเฟิร์นอยากลองมาม่าเกาหลีนี่แหละค่ะมาม่าโมโรนก็นี่ใบเฟิร์นอยากลองก็เลยทำกับแกล้มมาแกล้มค่ะเราจะกินเล่นก็ได้ค่ะเนี่ยค่ะกินกับน้ำจิ้มอย่างนี้เลยก็ได้ค่ะ กินเล่นๆกิน ก็กินเล่นก็ได้ค่ะกินกับน้ำจิ้มเนี่ยค่ะ ก็อร่อยเหมือนกันนะคะ ทำเป็นของกินเล่นค่ะเดี๋ยวมีใบเฟิร์นจะเอามาทำเป็นกับแกล้มนี่ค่ะ ใบเฟิร์นอยากลองมาหลายวันแล้วค่ะ อยากลองมานานแล้วแต่ไม่มีเวลาไม่มีโอกาสได้ลองสักที วันนี้เราจะมาลองกันค่ะ ว่ามันจะ อร่อย หรือมันจะแบบ เป็นยังไงเดี๋ยวใบเฟิร์น มาลองให้ดูค่ะ เนี่ยค่ะหน้าตามันก็จะประมาณนี้ มาในถุงนะคะ ใบเฟิร์นไปแอบดูมาแล้วค่ะถุงนี้เราต้องแกะก่อนนะคะ เนี่ยค่ะมันจะเป็นซองข้าวๆอยู่ด้านในนะคะอันนี้เราใส่ไว้ ในถ้วยนี้เลยค่ะ แล้วก็ ตัวมาม่า เส้นกับเส้นเล็กมันมาม่าธรรมดาบ้านเราเลยนะคะ ไม่ได้เส้นใหญ่นะคะอันนี้ เรามาลอง ใบเฟิร์นอยากลองมานานแล้วค่ะ ไม่มีโอกาสได้ลอง วันนี้ได้โอกาสนะคะ เขาบอกว่ามันจะร้อนเองเนี่ยเรามาลองกันค่ะ แกะ มันจะมีถุงซีลมานะปาก กรองมาม่าเนี่ยมันจะมีถุงซีลมาค่ะ เนี่ยค่ะหน้าตามาม่าก็จะเป็นเส้น เล็กเหมือนมาม่าบ้านเราแหละ ทีนี้ ใบเฟิร์นก็จะใส่หมูเตรียมหมูไว้นิดนึงค่ะ ใส่หมูเขาบอกว่ามันร้อนแต่เราก็อย่าประมาทค่ะ ใส่แบบบางๆพอค่ะทำให้มันบางๆเดี๋ยวมันจะไม่สุก อันนี้เราทำพอเราไม่เคยทำนะคะ ให้บางๆไว้ก่อนค่ะ กลัวว่าจะไม่สุก เดี๋ยวเราจะมาดูกันค่ะ มันจะสุกมันจะร้อนเหมือนที่เขาว่ากันไหม นะคะทำม้วยมันบางๆก็ว่านะคะ มันจะได้สุกนะ ใบเฟิร์นทำหมูให้มันบางๆค่ะวะค่ะ กลัวหมูไม่สุก เนี่ยค่ะอันดับต่อไปก็ใส่ผักนะคะใบเฟิร์นเตรียมผักมาแล้วค่ะ ใส่เห็ดเค็ม มีความรู้สึกว่าผักจะเยอะ มีแครอทค่ะ ใส่อย่างละนิดอย่างละหุย มีแครอทมีกะหล่ำปีมีขึ้นช่ายมีผักอะไรก็ใส่ค่ะเราอยากกินผักอะไรก็ใส่ลงไปเลยค่ะ มีความผักเยอะ ใส่กะหล่ำปีมีกะหล่ำปีกันใส่กะหล่ำปี ผักมันสุกง่าย ใส่ได้แต่กลัวแต่หมูไม่สุกค่ะเดี๋ยวเรามาลองกันเลย เนี่ยค่ะ ใส่ผักนะใส่ผัก ทุกอย่างใส่หมู จะเตรียมผักมาเยอะไปแล้วค่ะ เล่ถ้วยข้างนอกว่าใหญ่พอเล่ข้างในอันแค่นี้ละค่ะก็เลย เตรียมผักมาเยอะไปสักนิดนึง ทีนี้ก็ เดี๋ยวเราใส่น้ำค่ะขั้นตอนต่อไป ใส่น้ำในมาม่าก่อนนะ ใส่น้ำในมาม่า ให้พอท่วมมาม่าเลยค่ะ อยากลองมาหลายวันแล้วไม่ได้ลองค่ะ ได้โอกาสก็ต้องลองกันแล้วค่ะทีนี้ นี่นะคะใส่น้ำพอจมมาม่าแล้วนะคะ ในนี้เขาบอกว่า ก็ใส่น้ำลงไปเลยค่ะ เขาบอกว่ามันจะมีขีดแต่ใบเฟิร์นไม่เห็นขีดนะใบเฟิร์นเน้นจะพอครอบ ข้างหลังอะค่ะครอบมันจะมีครอบน้ำไม่แน่ใจนะคะ ใส่น้ำลงไปเลยค่ะใส่ตัวทุ่งนี่แหละค่ะใส่ตัวทุ่งข้าวนี่แหละค่ะมันจะเป็น เหมือนกับ ตัวทำความร้อนแล้วค่ะเนี่ยค่ะ มันเริ่มปรุงแล้วค่ะ แล้วเราก็เอา มาม่าใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็ ปิดฝ้า เลยค่ะ รอค่ะ ใช้เวลาเหรอเดี๋ยวนะแล่ก่อนใบเฟิร์นก็ไม่ได้แล่ไหมคะ ใช้เวลาประมาณ 5-10 นาทีนะคะ 5-10 นาที เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่ามาม่าเราหมูเราพักเราจะสุกไหมนะคะ เดี๋ยวเรามารอดู จับเวลา10 นาทีค่ะ ได้ยินเสียงมันเดือดเลยค่ะไอ้นี่คือช้อนกับส้อมนี่มันแท่ไม้ในถ้วยนะคะ ก็สะดวกดีเหมือนกันนะคะเวลาไปใน ที่ไม่มีไฟฟ้าไม่มีเตาแก๊ส สะดวกดีค่ะพกพาก็ ใส่กระเป๋าได้นะคะไม่ได้ใหญ่มากค่ะ ใช้เวลาประมาณ5 ถึง 10 นาทีนะคะแต่ใบเฟิร์นใส่หมูคงต้องเป็น10 นาทีนะคะเดี๋ยวรอเวลาประมาณ10 นาทีนะคะ ระหว่างนี้นี่นะคะกินเล่นไปพลางๆข้องกินเล่นเอามาเกรมมาม่ากันตัวเดียว มาเกี๊ยวทอดก็อร่อยแล้วค่ะเดี๋ยวไปกินกับมาม่ามันจะเข้ากันมากเลยค่ะ เนี่ยทุกคนน่าจะเห็นนะคะควันมันมีควันออกมาแล้วค่ะ ความร้อนแล้วค่ะมันร้อนจริงๆเลยค่ะถ้วยร้อนนี่แหละค่ะ ไปในปกผ้าไปก็สะดวกค่ะข้างในไม่มีไฟไม่มีแก๊สนี่แหละค่ะสะดวกเลยค่ะ เดี๋ยว5 นาทีแรกเรามาแวะใส่เครื่องปรุงกันก่อนค่ะ ได้5 นาทีดูหน้าตาค่ะ ใส่เครื่องปรุงลงไปค่ะ อันนี้เครื่องปรุงมันไปเฟิร์นมาใส่ทีหลังนะ หมูสุกผักสุกนะคะ หมูก็สุกผักก็สุกค่ะ หมูสุกผักสุกทีนี้เราใส่เครื่องปรุงแวะใส่เครื่องปรุงกันก่อนเนี่ยค่ะ หมูเราสุกดีเลยค่ะ ลองก่อนค่ะลองครั้งนี้เป็นการลองนะคะลองว่าผักจะสุกไหมหมูจะสุกไหมนะคะ เป็นอันว่าหมูก็สุกค่ะ เนี่ยค่ะหมูเราก็สุกเรียบร้อยค่ะหมูสุกเส้นก็สุกค่ะ แต่เดี๋ยวใบเฟิร์นจะพักไว้สักนิดก่อนให้เส้นมัน พองสักนิดก่อนนะคะใส่ผักเปิมไปสักนิดแล้วว่าผักน้อยเมื่อกี้เดี๋ยวใส่ผักเปิมลงไปเพราะมันยังร้อนดีอยู่เลยค่ะ เนี่ยค่ะใส่ผักเปิมลงไปสักนิดนะคะ จะได้กินผักมีประโยชน์ค่ะกินผักกันมั่งนะคะเด็กๆ นี่ค่ะใส่ผักเพิ่มลงไปตะกี้ เฟิร์นอยากกินผัก รสที่ใบเฟิร์นเหลือมันก็เป็นรสม่าลานะคะ รสม่าลาค่ะ มาม่า รสม่าลาเลยค่ะ ดูกันน่ากินแล้วค่ะตอนนี้หอมมากเลยค่ะเดี๋ยวปิดฝ้าไปอีกสักแป๊บหนึ่ง ให้เฟิร์นโชว์เส้นมันโป่งวันนี้สักนิดนะคะ เนี่ยค่ะกินเกี๊ยวไปพลางค่ะ เล่งไปก็กินไปทำไปรอไปก็กินไปค่ะ พยายามนะทำหมูมันชิ้นใหญ่นะคะไม่งั้นเดี๋ยวหมูไม่สุกนะคะใบเฟิร์นทำชิ้นเล็กๆบางๆค่ะหมูมันจะบางๆอึดหมูมันจะสุกนะคะเพราะว่าเกี๊ยวมันจะสุกง่ายมากค่ะมันสุกเร็วมากเกี๊ยว เมนูนี้ทำกินเล่นก็ได้เป็นกับแกล้มก็ได้ค่ะ กรอบๆเลยค่ะ ความร้อนก็อย่างร้อนนะคะอย่างร้อนร้อนนานมากเลยค่ะ ยังได้ยินเสียงเดือดค่ะควันยังขึ้นเลยค่ะเนี่ยดูค่ะควันยังขึ้นแบบ คือ ร้อนดีค่ะ ตอนแรกใบเฟิร์นคิดว่ามันคงจะร้อนไม่นานหรือว่ายังไงนะคะกลัวว่าหมูจะไม่สุกแล้วค่ะแต่สุดท้ายจริงๆก็คือร้อนนานมากค่ะหมูก็สุกค่ะ ผักก็สุกสุกหมดเลยค่ะ ใบเฟิร์นกลัวแต่ว่าหมูจะไม่สุกจริงๆ คือร้อนมากค่ะแค่ได้ยินเสียงอยู่ข้างนอกนี่ก็คือเดือด ร้อนควันขโมงโชงเชงค่ะ เนี่ยค่ะได้เลยเลยค่ะ เด้ ดูนะหน้าตามาม่าเกาหลีเนี่ยรสมาลาเลยค่ะโอ้มาลามากเลยค่ะมีผักมีหมูเราใส่ส่วน อื่นลงไปเพิ่ม ก็จะน่ากินมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราชิมกันเลยดีว่า เนี่ยค่ะหมูกระซุกค่ะหมูซุกเป็นชิ้นเลยค่ะหมูซุกหมดค่ะผักกระซุกค่ะ นี่ เส้นก็ ใช้ได้อยู่ค่ะเนี่ยค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมรสชาติกันดีว่า รสชาติมันจะ อร่อย หรืออย่างไร จะถูกปาก ใบเฟิร์นหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาชิมกันดีกว่าค่ะ ชิมน้ำมันก่อนนะคะ ชิมน้ำมันก่อนค่ะ ระหว่างกินไปข้างล่างก็ยังเดือดนะคะยังร้อน รสมาลาค่ะนี่ใบเฟิร์นลองชิมแล้ว รสชาติใช้ได้เลยค่ะ ได้อยู่นะคะไม่ขี้เล่เลยค่ะรสชาติมาลาหอมมากค่ะกลิ่นมาลาก็หอม ใส่ผักใส่หมูใส่อะไรเพิ่มเติมลงไปได้หมดเลยค่ะ เดี๋ยวลองชิมเส้นก่อนค่ะ ร้อนนะคะนี่จังหวะนี้ดีเรากินก็ข้างล่างก็ยังเดือดนะคะยังเดือดมากเลยค่ะ ร่อยเลยเลยค่ะ ไว้ภาพพกผ้าเนี่ยค่ะสะดวกมากเลยถ้าเป็นแบบนี้ค่ะ ใบเฟิร์นถูกใจสิ่งนี้ค่ะ ลองเอาไป ทำดูได้นะคะลองซื้อมากินดูนะคะ อร่อยดีค่ะ มาเพิ่มผักเพิ่มหมู รสมาลา น้ำซุป โลนโลน ร่อยค่ะเฟิร์นว่าน่าจะถูกปากคนไทยอย่างเราแล้วค่ะ ไม่ได้จืดนะคะรสชาติเข้มข้นมากค่ะ เนี่ยค่ะกับแกม เอามาเป็นกับแกมมาม่านะคะไม่ใช่เอามาเป็นกับแกมอย่างอื่น เมื่อเวลาเราไปกินก๋วยเตี๋ยวค่ะเขาจะมีเกี๊ยวให้แล้วค่ะอันนี้ใบเฟิร์นก็เอามาเป็นกับแกล้มมาม่าค่ะ อร่อยค่ะ เกี๊ยวทอดเราก็อร่อยค่ะ จิ้มลงไปในน้ำมาม่าเลยค่ะ แล้วก็เอามากินค่ะ กรอบ บวกกับน้ำมาม่าก็อร่อยไปอีกแบบค่ะ หมูซุกคือใช้ได้แล้วนะคะความร้อนของเขาว่าที่เขาทำมาค่ะดีนะคะ ทำให้หมูซุก ทำให้ผักซุก โอเคเลยค่ะ นี่นะคะโรยเลยทีนี้ ผักที่เขาเทมาในกับเส้นมาม่าก็จะเป็นเห็ดข้าวนะคะเห็ดข้าวค่ะ มีเห็ดข้าวมาให้นะคะ ในเส้นมาม่า อยากลองมาหลายวันแล้วค่ะไม่มีเวลา วันนี้ได้โอกาส ร้อยเลยค่ะ หาซื้อก็ไม่ยากค่ะเซเว่นนี่แหละค่ะ หาซื้อง่ายค่ะสะดวก ถึงกับเกี๊ยวกรอบๆข้าวกันอย่างแรงเลยค่ะ ร้อยค่ะ เผ็ดร้อน น่าจะถูกปากคนไทยนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ใบเฟิร์นด้วยนะคะใบเฟิร์นจะได้ทำคลิปใหม่ๆค่ะได้มาเล่นกันแล้วว่าคลิปหน้าใบเฟิร์นจะทำมาเล่นกันแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะจะได้แจ้งเตือนเวลาใบเฟิร์นลงคลิปใหม่ๆค่ะ ครัวใบเฟิร์นค่ะทำง่ายๆกินง่ายๆ